สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกับพรีมอีกเช่นเคยแล้วนะคะ ทางช่อง YouTube พรีม channel นะคะ คุณผู้ชมวันนี้พรีมจะพาคุณผู้ชมมาปลูกกล้วยไม้เอื้องมะลิกันนะคะ พอดีพรีมได้กล้วยไม้เอื้องมะลิมากอใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวพรีมจะแบ่งนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวหาตำแหน่งก่อนนะคะ <laughs> ก็เฉือนออกมาเลยนะคะ คุณผู้ชมเฉือนแบ่งออกมาเลย พยายามตั้งกล้องที่จะให้คุณผู้ชม มองได้ชัดๆนะคะ ไม่รู้ว่า มอง เห็นชัดหรือเปล่านะคะ คุณผู้ชม <laughs> มีเฟิร์นปีกนกติดมาด้วยค่ะ คุณผู้ชม พิมพ์จะแบ่งออก สำหรับปลูก กับ ท่อนไม้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม กล้วยไม้เอื้องมะลินี้ถ้าเราจะปลูกใส่กระถางด้วยก็ได้นะคะ คุณผู้ชม แต่พิมพ์ มีขอนไม้เล็กๆนะคะ พิมพ์กะว่าจะปลูกใส่ขอนไม้แล้วก็กอใหญ่นี้พิมพ์จะปลูกในกระถางที่ ทำไปคลิปที่แล้วนะคะ คือกระถางที่ทำจากพัดลมนะคะ คุณผู้ชม ค่ะแบ่งออกมาเรียบร้อยค่ะ สำหรับตามแขนง ตามก้านตามแขนงของ กล้วยไม้นะคะ เอื้องมะลินะคะ เขาก็จะมี รากแตกออกมาแล้วเป็นยอดใหม่แตกออกมา มีรากนะคะ เราก็สามารถ เด็ดไป ปักชำได้นะคะ คุณผู้ชม เด็ดลงไปเสียบในกระถางได้ค่ะ พิมพ์จะใช้ขอนไม้เล็กๆด้วยนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะคะ <laughs> มันเป็นกลางวันนะคะ ช่วงที่พิมพ์ อัดคลิปนะคะ เป็นกลางวันแดดร้อนพิมพ์ต้องเที่ยวรดน้ำไปด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าให้ดีก็แช่ขอนไม้นะคะ พรีมไม่ได้แช่ขอนไม้ไว้ก็ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า เราจะปลูกใส่ในชิ้นมะพร้าว ที่แช่น้ำไว้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ถ้าให้ดีนี่เราแช่ขอนไม้ด้วยก็จะดีกว่านี้นะคะคุณผู้ชม <laughs> ของพรีมหลักสูตรเร่งด่วนค่ะ <laughs> ผูกรากนะคะตรงเง่านะคะเง่าของ กล้วยไม้นะคะผูกติดกับ ขอนไม้ก่อนนะคะคุณผู้ชม ผูกติดให้แน่น ก่อนที่เราจะนำไปลงในกระถางนะคะ เสร็จแล้วนำไปลงในกระถางที่เราใส่ ชิ้นมะพร้าวสับ ลงไปก่อนแล้วนะคะคุณผู้ชม ค่อยๆหาตำแหน่งนะคะพิมพ์จะวางลักษณะเอียงๆนะคะเพื่อที่ว่า ตอไม้ขอนไม้ จะได้แน่นนะคะเราหาตำแหน่งเอานะคะคุณผู้ชม สำหรับการวางไม้ก็แล้วแต่เราเลยนะคะเราจะวางลักษณะเอียงขวางหรือว่าเราจะวางแนวตั้ง ก็ยังทำได้นะคะก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพิมพ์คงต้อง เอา ต้นกล้วยไม้ออกมาก่อนนะคะคุณผู้ชมดูแล้ว จัดระเบียบก่อนค่ะ <laughs> จัดระเบียบให้ ชิ้นส่วนชิ้นมะพร้าวสับก่อนนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะเอา ชิ้นใหญ่ลงก่อนนะคะเป็นกาบมะพร้าว ที่ไม่สับนะคะก็แช่น้ำไว้แล้ว2 วัน 3 วันนะคะคุณผู้ชม พิมพ์จะเอา ชิ้นใหญ่ลงไป วางดันก่อนนะคะเพื่อความ แน่นหนานะคะเพื่อความ ยึดติด คือให้เขาเป็นฐานที่จะรอง ฐานที่จะรอง ตอไม้ขอนไม้ด้วยนะคะคุณผู้ชมเพื่อความ แน่นหนา ยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชม พอเราเอาชิ้นใหญ่ลงแล้วนะคะ กาบมะพร้าวชิ้นใหญ่ลงแล้ว เราก็จะเอาชิ้นมะพร้าวสับอัดลงไปอีกนะคะคุณผู้ชม อัดจนแน่นเลยนะคะ อัดจนแน่นค่ะคุณผู้ชม ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ลงสลับกันนะคะคุณผู้ชม เราเอาชิ้นเล็กลงก็เพื่อล่อให้รากของต้นกล้วยไม้ยึดติดได้ เร็วขึ้นนะคะ ก็อัดชิ้นมะพร้าวสับให้แน่นเช็คดูความเรียบร้อยก่อนค่ะ พรีมจะเอากระถางกล้วยไม้ ผูกติดกับ เสานะคะ พอดีมันจะมีลวด มีเส้นเหล็ก ที่ยื่นออกมาจากเสานะคะคุณผู้ชม เราก็เอารูตรงกลางของพัดลม แหย่เข้ากับเหล็ก เส้นที่อยู่ตรงเสาเลยนะคะคุณผู้ชม ต้องขออภัย <laughs> กล้องมืดเขาปรับแสงนะคะคุณผู้ชม พรีมตั้งกล้องไว้ ก็เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็ตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่แน่น เราก็หาเชือกผูกยึดนะคะ นี่พรีมก็ หาเชือกผูกยึดอีกทีหนึ่งนะคะ กันร่วงนะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีกล้วยไม้ก็สามารถนำไอเดียนี้ไปใช้ในสวนไม้ประดับไม้มงคลของคุณผู้ชมได้นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุก การสนับสนุนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กด Subscribe ให้พรีมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พรีมได้ทำคลิปต่อไปนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้พรีมคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ